เชิญครับ เปิดไปเลยครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับผม ผมอยากจะสอบถามเรื่องการสร้าง sub account ครับ สมมติผมสร้าง sub account เป็นแยกอีกบัญชีหนึ่งแล้วผมอยากจะให้บอท
ของ
มันแยกค่าแก๊สแบบนี้ทำได้ไหมครับ
ถ้าแยกค่าแก๊สมันต้องสมัคร ID บอทใหม่อีกอันหนึ่งครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ ก็โดยการเอาreferral link ของเราไปแนะนำตัวเราเอง นะครับ
ขอบคุณครับ
H99B ก็ทำกำไรในตลาดขาลงได้ครับแต่ว่า H99B เนี่ย เวลาตลาดขาลงเนี่ยมันจะไม่เปิด 1.2 1.5 เท่ามันจะเปิดประมาณ1เท่านะครับ คือพอมันเป็นตลาดขาลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว H99B หรือตัว Lady M นะครับ มันจะเปิดไซส์ฝั่ง short มากกว่าเสมอครับ หรือเท่ากันนะครับ อันเนี้ยผมบอกไม่ได้เพราะอยู่ที่เขาคิดแล้วนะครับเพราะว่าเรา train เขาไปพักใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันยังเป็นตลาดขาขึ้นอยู่นะครับ ตลาดมันยังไม่ขาลงเลยนะ บิตคอยตัวเนี้ยมันอาจจะย่อลงมาแหละนะครับย่อลงมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ย่อลงมาถ้าบิตคอยนะครับ นะชอ ถึงวิว เชิญเลยครับ
พี่ป่องครับเมื่อวานเอ้ยพี่ป่องบอกเป็นตลาดขาขึ้นใช่ไหมครับแต่เมื่อวานบอทเปิด short เพียบเลยนะครับ
มันคือคำว่าตลาดขาขึ้นหรือตลาดขาลงเนี่ย หมายถึงเทรนใหญ่ครับไม่ใช่เทรนระยะสั้นๆ
โอเคครับ
ต้องดูเทรนใหญ่เป็นหลักครับ อย่างสภาพบิตคอยตอนนี้นะครับสภาพบิตคอยตอนนี้นะครับ นู่นนะครับมันยังมีอีก2เป้าเลยนะ ที่มันจะไปนะครับ ถ้าแต่โอกาสณตอนนี้นะครับโอกาสที่จะย่อเนี่ยมากกว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับ โอกาสย่อเนี่ยอาจจะลงมาแตะเนี่ยเส้นสองเส้นที่มันแตะกันเนี่ยราคาประมาณเหมือนกับอีกประมาณ 11,300นะครับ 13,000 โทษที 114,000ประมาณนี้นะครับ 114,000นะครับถ้าโอกาสที่จะลงมานะ 114,000แล้วก็ไงก็เด้งนะครับ เด้ง ซึ่งประจวบกับตัว heat map ว่าไง ตัว heat map บอกว่าราคาบิตคอยมีโอกาสลงมาแตะที่ 112,000นะครับก็ 2,000 มันจะวิ่ง ส่วนมากมันจะวิ่งหาเส้นเหลืองเสมอนะครับทุกครั้งที่มีเส้นเหลืองปุ๊บเนี่ยมันชอบนักนะครับเนี่ยกราฟมันจะวิ่งลงมาหาเส้นเหลืองนี่เสมอเลย นะครับ หาเส้นเหลืองนี่เสมอเลยนะครับ 112,000นะครับ ก็ดูเทรนใหญ่เป็นหลักนะครับก็อยู่อันนี้อยู่ที่เขาวิเคราะห์แล้วนะครับว่าตลาดมันจะขาขึ้นหรือขาลงใหญ่นะครับ ไม่ใช่ดูเทรนไปในวันสองวันนะครับดูเทรนลักษณะแบบใหญ่ๆเลยเชิญเลยครับ10627ครับ
เรื่อง sub account ครับคือแปลว่าสัก sub account หนึ่งตัวเท่ากับบอทหนึ่งตัวถูกไหมคู่กันใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นในบอทเนี่ยเราอาจจะมีแค่ account เดียว แต่เราสร้างบอทได้หลายตัว แต่ใน Bitget เนี่ยนะครับ หนึ่ง account เนี่ยนะครับมันสามารถสร้าง sub account ได้เป็น20เลย แต่ละ account ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่แยกกันไม่เหมือนกับบอทนะครับตัวบอทเนี่ย บอทอาจจะอยู่ที่เดียวกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นของผมเองนะครับ ของผมเองเนี่ยนะครับ account นี้เฉพาะ account นี้นะครับก็มีบอทอยู่3ตัว นะครับมีบอท3ตัวมีบอท1ตัวบอท2ตัวบอท3ตัวนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น1 account ของ Bitget นะครับแล้วก็เป็น sub account sub account นะครับ มันก็จะมีหลากหลายของมันนะครับ
แล้วเงินนี้คือมันใช้รวมกันไหมหรือเราต้องโอนเงินไปให้ sub account ด้วย
sub account เราต้องแยกเงินครับ คือ sub account เนี่ยนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเพราะไอ้ตัวนี้ผมจะอะไรเอ็ม เงินก็จะแยกครับอันนี้ก็คือ account หนึ่งก็จะอยู่เงินอยู่กองหนึ่ง อันนี้ account หนึ่งเงินก็อยู่อีกกองหนึ่งครับเราก็จะแยกเราก็ จะโอนเงินใส่จาก main account ไป sub account ครับ เวลาฝากเงินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปเข้า main account ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการ
ครับ
โอนจาก main account ปุ๊บไป sub account ในตัว Bitget ของเรา นะครับ
อ๋อ หาเมนูไม่เจอครับที่โอนเข้า sub account
เวลา แล้ว sub account สร้างหรือยังครับ
สร้างแล้วครับ
สร้างแล้วเป็น virtual นะครับ
เป็น virtual ไหมอ่าใช่ใช่ใช่
ครับ วิธีการนะครับให้เรามา main account ก่อนนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ยังไม่ได้แชร์เนี่ย แชร์หน้าจอ Bitget แชร์ โอเค นะครับ วิธีการนะครับให้เรามา ตัว main account ก่อนนะครับก็คือเวลาจะโอนเราไม่สามารถอยู่ sub account ได้นะครับเราต้องไปที่ main account นะครับ switch account นะครับ ไปที่ตัว main นะครับตัว main พอเราอยู่ main เสร็จนะครับ พอเราอยู่ main เสร็จนะครับ แป๊บหนึ่ง เน็ตบ้านผมดีมากเลยปกติมันปุ๊ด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 นะวันไหนไลฟ์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหมือนฟ้าฝนเป็นใจ โอ้พี่ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นคำว่า transfer ไหมครับ
อ่ะครับครับ
ตรงนี้ครับวิธีการโอนเงินจาก
อ๋อ
sub ไป main นะครับพอกด transfer เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ คอมตัวเป็นแสนนะครับ แต่เน็ตแม่งโคตรกากเลยวันนี้นะครับเน็ต2เส้นเลยนะเนี่ย อ่ะจาก main to sub ใช่ไหมครับ เรากด main slash sub นะครับเนี่ยเราจะโอนจากไหนจากที่เราตั้งชื่อไว้ครับจากอันที่1ไปอันที่2นะครับจากบัญชีไหนนะครับจากบัญชี future นะครับ USDM นะครับ ไปสู่บัญชี USDM อันที่2อะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ
ครับผมโอเค
อันนี้วิธีการโอนนะครับ
ครับโอเคครับ
ครับ โอเค ครับเห็นยกมือกันอีกหลายคนเมื่อกี้ครับ โอเคนะครับก็2 ชั่วโมงนะครับ ว่าจะคุยชั่วโมงเดียวนะครับก็เลยมา2 ชั่วโมงนะครับก็ การลงทุนนะครับมันเหมือนวิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ต้องรีบครับ คุณจะเห็นความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย นะครับก็คือในระยะ ยาวนะครับ ค่อยๆให้มันเติบโตไปเติบโตไปของมันเรื่อยๆนะครับ จากทุนน้อยๆวันนี้นะครับจากทุน 1,000 วันนี้นะครับคุณปล่อยไปแบบลืมๆลงๆลืมๆไปนะครับ ไม่ต้องอะไรกับมันมากนะครับผ่านไป1 ปี2 ปี3 ปีปุ๊บ คุณจะรู้ว่า ตังดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับเรารับสมาชิก จำกัดนะครับจำกัดเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ลงทุนก็ เชิญร่วมลงทุนก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้า พื้นที่เราเต็มแล้วเราไม่สามารถรับสมาชิกได้เพิ่มแล้วนะครับ เราก็คงจะเป็นชนกลุ่มน้อยที่รวยกันเงียบๆเฉพาะกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ มีความดีใจนะครับดีใจที่ผมสามารถทำเครื่องมือ ให้คนที่เข้ามาใช้แล้วมองเห็นอนาคตตัวเองแล้วก็สามารถวางแผนดีไซน์อนาคตตัวเองได้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจทีม Lady Mo นะครับ Lady Crypto นะครับแล้วก็ทีม Coin Hopper นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีใครถามนะครับก็ น่าจะจบประมาณนี้เนอะ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ